และผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะวันนี้นับเป็นนิมิตหมายอันดีคมท่านจะพร้อมคณะจะเป็นผู้แถลงนะคะว่าเราจะทำอะไรกันยังไงขอเรียนเชิญพี่น้องสื่อ
สื่อมวลชนผู้มีเกียรติทุกท่าน ผมนายโชคชัย ทองศักดิ์ นายกสมาคมสื่อมวลชนจังหวัดอ่างทองจัดกิจกรรม ทอล์คโชว์รอบพิเศษเพื่อการกุศล โดยอาจารย์จตุพล ชมพูนิช หัวข้อ สร้างสุขสนุกกับการใช้ชีวิต ตอน อ่างทองเมืองรองน่ารักณห้องประชุมองค์การบริหารส่วนจังหวัดอ่างทองอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทอง เพื่อสมทบทุนพัฒนาทักษะกลุ่มเยาวชน ที่มีความสามารถการกุศล ครั้งนี้ผมได้ขอความอนุเคราะห์จากพี่น้องสื่อมวลชน ซื้อบัตรเข้าชมและเผยแพร่ประชาสัมพันธ์กิจกรรมดังกล่าว นะครับ พอตกใจแล้วครับสังคม นะครับก็อยากให้พวกเรา นะช่วยกันถามอะไรนะครับที่จะ ถามพวกเรานะครับ มีไหมฮะ
ได้รับเชิญจากทางท่านนายกนะฮะให้เข้ามาร่วมในวันนี้ด้วยข่าวสารให้กับทาง จังหวัดแล้วก็ส่วนราชการ ต่างๆนะครับได้รับทราบในเรื่องของ งานที่จะเกิดขึ้นในเดือน
พฤศจิกา
พฤศจิกายน นะครับสำนักงานจังหวัดให้บรรจุเป็นวาระแล้วก็เพื่อทราบเพื่อ ประชาสัมพันธ์นะฮะแล้วก็เดี๋ยวผมจะได้เอาไปให้กับทาง สำนักงานจังหวัดเขา แจกจ่ายให้กับทางทองนะครับรวมถึงทางสมาคมด้วยที่ให้ความร่วมมือในเรื่องของทางจังหวัดมาด้วยดีตลอดนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ อีเวนต์ต่างๆผู้เข้ามาเนี่ย ได้มีโอกาสคุยกับทางท่านนายกนะครับ ผมยกตัวอย่าง งานที่จะเห็นที่หน้าศาลา นะฮะว่าจริงๆเนี่ยควรจะเชิญ สำนักงาน
นะครับในการทำกิจกรรมให้เยาวชนนะครับ เพราะฉะนั้นปุ๊บกรณีที่เราทำไปนะครับที่ผ่านมาก็คือประกวดร้องเพลงที่วัดอินนะครับนั่นคือเป็นกรณีที่เริ่มแรก นะครับของ คนที่เป็น ครูเพลงของอ่างทองเราเองนะครับเพราะนี่คือเป็นวัตถุประสงค์ของทีมงานสื่อมวลชนที่เราตั้งใจว่าเราต้องการอนุรักษ์ ครูเพลงลูกทุ่งของอ่างทอง ฟื้นฟูเข้ามา เราต้องการคือคนอ่างทองครับก็คือส่งเสริมในด้านของเพลงลูกทุ่ง นะครับอย่างน้อยก็คือ ละครชาตรี นะครับก็คือประกวด ละครชาตรีของอ่างทอง ก็คือเป็น นักร้องประกวดนะครับมาร้องเพลงเก่าของครูอ่างทองเรานะครับเพลงที่กำหนดไว้ก็คือประมาณสัก 7 เพลงด้วยกันนะครับเพลงเฉพาะเพลงสำคัญสำคัญของเพลงแต่ละท่านก็ทำเอามานะครับและจากนั้นก็คงจะเป็นขั้นตอนของอาจารย์จตุพร
ที่มีพวกท่านผู้ใหญ่นะคะ ได้เปิดพื้นที่เปิดโอกาสให้เด็กๆ
มานี่ลูก
แสดงความสามารถศักยภาพออกมาค่ะทำให้เด็กๆเนี่ยมีความแสดงออกมากขึ้น มีความกล้ามากขึ้น แล้วก็ได้ค้นหาตัวเองมากขึ้นด้วยค่ะ จะบินอ่อนลาหรือไรหงฟ้าจึงมาเลียบดิน เจ้าอยู่พรหมินในเลยมาสิ้นแค่เพียงพรมแดน ปิดกัน อะไร จึงไม่ไป เมืองแม่
ไปเป็นประเด็นข้อที่1นะครับเพื่อไปสมทบทุนพัฒนาทักษะกลุ่มเยาวชนนะครับนี่แหละครับ ตรงนี้แหละผมอยาก สานต่อครับมีความสามารถมากมายนะครับก็ต่อไป
เห็นด้วยนะ แล้วก็ทุกๆคนที่มานี่ก็เป็นเหมือนพี่น้องกัน อ่างทองเดียวก็15 ปีแล้วนะ เพราะงั้นนะวันนี้เราก็อาจจะเป็นมิติใหม่ ได้ต้องอ่านข่าว แต่รบกวนได้ไหมคะ ช่วยทำรายละเอียดให้มันมาก